ธุรกิจขนส่งขนาดเล็กและผู้ที่ต้องการความคล่องตัวในเมืองซูซูกิได้ปรับปรุงรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ให้ดียิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและความสะดวกสบายโดยยังคงจุดเด่นเรื่องความทนทานและราคาที่เข้าถึงได้เหมือนเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ยังคงมีเอกลักษณ์แบบเรียบง่ายแต่แข็งแกร่ง ด้านหน้ารถได้รับการออกแบบใหม่เล็กน้อย กระจังหน้าแบบโครเมียมเพิ่มความโดดเด่น ไฟหน้าใหม่มีรูปทรงที่เฉียบคมและส่องสว่างชัดเจน กันชนหน้าดูบึกบึนขึ้นทำให้รถดูมีพลังมากกว่าเดิมดีไซน์ด้านหน้าทรงแบนช่วยให้ผู้ขับมองเห็นถนนได้ชัด และยังง่ายต่อการจอดในพื้นที่แคบแคบรูปลักษณ์โดยรวมยังคงทรงเหลี่ยมตามสไตล์รถใช้งาน แต่ในรุ่นใหม่นี้มีเส้นสายที่ดูทันสมัยและมีความลู่ลมมากขึ้น ด้านข้างของตัวรถยังคงดูเรียบสะอาด ประตูบานใหญ่เปิดเข้าออกสะดวกกระจกมองข้างมีขนาดใหญ่ขึ้นช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ กระบะบรรทุกด้านหลังยังคงกว้างขวางที่สุดในคลาส สามารถรองรับน้ำหนักและสัมภาระได้มาก เหมาะสำหรับงานขนส่งทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรืออุปกรณ์การทำงาน ประตูท้ายออกแบบใหม่ให้เปิดปิดง่ายขึ้น เพิ่มความสะดวกในการบรรทุกของ ภายในห้องโดยสาร Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก มุ่งเน้นความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง แผงคอนโซลถูกออกแบบให้ทนทานต่อการใช้งานประจำวัน พวงมาลัยหมุนเบาและควบคุมง่ายหน้าปัดดิจิทัลใหม่ให้ข้อมูลชัดเจน ระบบแอร์เย็นเร็วขึ้นและกระจายลมได้ดี เบาะนั่งถูกปรับให้มีความนุ่มนั่งสบายมากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องขับเป็นเวลานาน ภายในยังเงียบขึ้นด้วยการปรับปรุงฉนวนกันเสียงรบกวน ด้านสมรรถนะการขับขี่ Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังประมาณ เก้าสิบห้า แรงม้า ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถขนาดเล็กแบบนี้ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและแม่นยำ การตอบสนองของคันเร่งดี และมีแรงบิดที่เหมาะสมสำหรับการบรรทุกหนัก ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้น และยังคงความมั่นคงแม้ขณะบรรทุกของเต็มคัน ในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ทำได้ยอดเยี่ยมมากเฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนและการขับขี่ ถือเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันและคุ้มค่าต่อการใช้งานในระยะยาว ระบบเบรกหน้าแบบดิสและหลังแบบดรัมให้ความมั่นใจในการหยุดรถทุกสถานการณ์ พวงมาลัยตอบสนองไวควบคุมง่ายเหมาะกับการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ด้านความปลอดภัย Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ได้เพิ่มอุปกรณ์สำคัญเช่นถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และโครงสร้างห้องโดยสารเสริมความแข็งแรง เพื่อช่วยป้องกันแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ สุดท้ายมาดูที่ราคา Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ยังคงโดดเด่นเรื่องความคุ้มค่า ราคาประมาณอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น ถึง สี่แสนสองหมื่น บาทแล้วแต่รุ่นและอุปกรณ์เสริมถือว่าราคาย่อมเยาเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ความทนทานและความประหยัดที่ได้รับ สรุปแล้ว Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นรถกระบะขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทั้งด้านการใช้งานและความคุ้มค่า เหมาะสำหรับคนทำงานธุรกิจขนส่งหรือผู้ที่ต้องการรถใช้งานอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน ทั้งคล่องตัวประหยัดน้ำมันและราคาน่าคบถ้าคุณกำลังมองหารถคู่ใจสำหรับงานทุกวัน Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม